ไปไหนครับ
ไป
ไปไหน
ไปหา
บางพลี
บางพี
โอเคโอเค มาจากไหนครับนี่
มาจากสกลครับสกลนคร
อ้าวจะไป หาใคร
ไปหาแฟน
อ๋อโอเคครับ ออกแล้วครับผม รับผู้โดยสารแล้วก็ออกตัวแล้วครับผม ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปนู่นนะครับผมบางเคหะบางพลีนะ บอกว่าจะไปหาแฟนที่เคหะบางพลีครับ รถกำลังตอนนี้ประมาณเกือบ5 โมงครับ รับมาจากนู่น ครับ เคหะบางพลีครับผม ไม่รู้น้องเขาจำผิดเขาก็ไม่มั่นใจนะครับตอนนี้กำลังรอแฟนน้องเขาอยู่ น้องเขาบอกว่า5 โมงจะให้แฟนให้โทรไปหา ตอนยังไม่ได้เลิกงานครับ ก็ยาวๆไปครับผม เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับว่า ใช่เคหะบางพลีไหม ลุ้นนะน้องชัวร์ไหมเคหะบางพลี
ชัวร์ชัวร์
ชัวร์นะ โอเคนะถ้าไปผิดก็น้องก็ จ่ายนั่นเองนะโอเคครับ น้องก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ น่าใกล้ถึงเมกะบางนามันจะมืดหน่อยครับผม สกลหนาวไหมน้อง
หนาวครับ
บ้านเราเนาะมันหนาว ลืมโย สกลหนาวอยู่บ่
หนาวหนาวเอง
เออ อาบน้ำอยู่ว่าแบบนี้
บ่ได้ดอกครับบ่ได้ดอกไม่น้ำบุญ
<laughs> หนาวแล้วบ้านเอาแมนอยู่ เจอคนบ้านเดียวกันเนาะก็เลยคุยยาวกันหน่อยครับ เทพารักษ์แล้วครับผม จะถึงไทยประกันครับ ไทยประกันนะครับ ซอยนี้นะน้องเนาะ เดี๋ยวเขาแล้วนะแป๊บ ตอนนี้บอกว่าจำที่ไม่ได้ครับเป็นไทยประกันที่แท้ ไม่ใช่นั่นนะครับเลี้ยวเข้ามาแล้วครับผม จ่ายตังครับอันนี้ก็ถึงแล้วครับ213 บาท อ้าวเฮ้ย ถึงแล้วครับผม213 บาท ก่อนก็ขอจบคลิปไปเท่านี้ครับผม เดี๋ยว ไปเจอกันใหม่ไม่รู้จะไปที่ไหนต่อ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมขอบคุณครับผม บ๊ายบายครับ